สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับ อยู่กับผมช่องจอนนี่สายลุยเหมือนเดิมครับวันนี้ วันนี้จะพา หลังจากที่คลิปที่แล้วครับ เรา ไปเก็บไข่ไก่งวงไข่ไก่ตอกมานะครับ วันนี้ จริงๆแล้วก็ จะพามาชมคลิปนะครับ หลังจากที่เก็บไข่เข้าตู้ฟักมาดูครับ วันนี้ลักษณะการเข้าตู้ฟักนี่มีการจัดวางจัดเรียงยังไงครับ อันดับแรกเราก็ทำความสะอาดนะครับ ไข่เช็ด ทำความสะอาดไข่ด้วยผ้าสะอาดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาเข้าตู้ฟักนะครับ มาดูครับตู้ฟักเป็นยังไง ตอนนี้ผมตั้ง อุณหภูมินะครับ อันนี้เป็นตัวตัดตัวตัดไฟ ตัวตัดไฟแล้วก็ตัวเปิดกระจายกระแสไฟให้หลอดไฟก็ก็พัดลมข้างในนะครับ ตั้งที่ ต่ำสุด สามสิบเจ็ด องศานะครับ สูงสุดไม่เกิน สามสิบเจ็ด องศาเอ้ย สามสิบเจ็ดจุดสาม องศานะครับ นี่เป็นตัวจ่ายไฟ อันนี้เป็นตัววัดความชื้นนะครับ ความชื้นตอนนี้ สามสิบเก้า ครับ พอดีว่า ตัวนี้นี่ไม่แน่ใจว่าเสียหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใช้มานานแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูภายในครับ นี่เป็นตู้ฟักงานทำเองนะครับ นี่ทำเอง งบประมาณไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ไฟยังไม่ไม่จ่าย ก็จะประมาณต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวไฟก็จะมานะครับ นี่มาดูครับ ที่ที่แล้วเราเก็บไข่วันนี้เอาเข้าตู้ฟักแล้วนะครับ ตู้ฟักผมก็จะมีถาดรองไข่นะครับ ใส่ไข่แล้วก็ข้างล่างก็จะมี ถาดใส่น้ำนะครับ ข้างล่างนั้นใส่น้ำเพื่อเป็นการเพิ่มความชื้นสัมผัสในอากาศให้กับไข่นะครับ อันนี้ก็จะมีนี่มาแล้วครับ มาดูอีกรอบครับ ข้างนอก สามสิบหกจุดเก้า นะครับ เมื่อกี้นี่ไฟมาพอดีเลยครับ มันจะตัดที่อุณหภูมิประมาณนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่า สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ เท่าที่ผมตั้งไว้ก็ไฟก็จะมานะครับ อันนี้เป็นตัวให้ให้ให้ความ ให้ความร้อนให้ความอบอุ่นกับไข่นะครับ อันนี้เป็นพัดลม เป่าอากาศเข้านะครับ มาดูครับ สั่นๆนิดนึงนะครับ วันนี้ถ่ายทำคนเดียว อันนี้ผมก็จะมีผมใส่รวมกันเลยนะครับ อันนี้ไข่ไก่บ้าน ไข่ไก่บ้านครับ อันนี้ไข่ไก่งวง ฟองจะใหญ่นิดนึงนะครับนี่ เห็นชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไข่ไก่ต๊อกครับ ไข่ไก่ต๊อกฟองเล็กๆนะครับ นี่เทียบกันกับไก่งวง ไก่ต๊อกก็เปลือกเขาจะแข็งหน่อยนะครับ แข็งมาก ผมใส่อยู่ตรงนี้ประมาณไม่แน่ใจนะครับ น่าจะ สี่สิบนะครับ สี่สิบห้าสิบฟองนะครับ เอ่อ เวลาเราใส่ตู้ฟักนะครับ น้ำก็จะเป็นตัวให้ความชื้น หลอดไฟเป็นตัวให้ความอบอุ่นนะครับ ให้ความร้อนให้ความอุ่นๆกับร่างกาย เอ่อ ผมก็จะมา กลับไข่มาพลิกไข่ทุกสองชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ทุกสองชั่วโมง แต่ถ้า พี่ๆเพื่อนๆ YouTube ไม่มีเวลาก็เอาสักวันละสองครั้งนะครับ ก่อนไปทำงานหรือเลิกงานมาก็ก็ได้นะครับ วิธีการกลับไข่ครับ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นี่เราจะกลับทีละฟองนี่ จะยากนะครับ ผมใช้วิธีแบบนี้ครับ มาดูครับ นาที เป็นเป็นนาทีแบบอาจจะสะเทือนจิตใจหน่อยนะครับคือผมจะใช้วิธีนี้ครับใช้มือลูบไปแบบนี้ครับให้ไข่กลิ้งไปครับ กลิ้งแค่นี้แหละครับนี่คือการกลับไข่ กลิ้ง กลิ้งพอให้ไข่ได้ได้เปลี่ยนมุมในการสัมผัสความร้อนในการสัมผัสลม สัมผัสอากาศนะครับ ถ้าเราปล่อยไม่กลับไข่เลย ไข่บางส่วนที่ที่อยู่บนสุดนี้ก็จะก็จะแห้งนะครับบางฟองอาจจะแห้งทำให้เชื้อข้างในตายได้แล้วก็มากลับไข่แบบนี้ครับกลิ้งไปช้าๆเบาๆนะครับไม่ได้กลิ้งแรงแค่นี้แหละครับ เสร็จแล้วนี่คือการกลับไข่นะครับใช้วิธีสัมผัสเบาๆแบบนี้นะครับ เอ่อสังเกตว่าเวลาที่ไข่ในในไข่แต่ละฟองนี้สมมติอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ด้านแหลมกับด้านป้านนะครับ สังเกตว่าที่ที่ด้านที่ด้านป้านนี้นะครับธรรมชาติของไข่ก็คือเขาจะมี ช่องเพื่อรับออกซิเจนนะครับ ไข่ตรงนี้ก็จะสังเกตก็จะเป็นเว้าๆตรงนี้นะครับอากาศก็จะมาสัมผัสตรงนี้ถ้าเราไม่กลับไข่พื้นผิวสัมผัสระหว่างขอบเปลือกไข่กับช่องว่างตัวนี้ก็ทำให้ไข่เชื้อข้างในนี่แห้งตายได้นะครับเชื้อตายไข่ใบนั้นก็จะเสียนั่นคือเหตุผลที่ต้องกลับไข่นะครับผมก็จะกลับไข่แบบนี้ทุกๆถ้าเป็นไปได้ก็ทุกๆสองชั่วโมง นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆไม่สะดวกสำหรับท่านที่ทำงานก็กลับเช้าไปทำงานตอนเลิกงานมากลับไข่อีกครั้งก็ได้นะครับ ไข่ไก่ไข่ไก่งวงไข่ไก่ต๊อกนี้ผมเพิ่งเอาเข้าตู้ฟักวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับส่วนมากระยะเวลาการฟักไข่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่สัปดาห์นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันนะครับไฟไข่ฟองแรกก็จะเริ่มก็จะเริ่ม ฟักออกเป็นตัวแล้วนะครับโดยก่อนที่เราจะนำไข่ลงในตู้ฟักนี้เราก็ต้องมีการส่องเชื้อไข่ก่อนนะครับส่องเชื้อไข่ว่าแต่ละไข่นั้นใบแต่ละใบนั้นมีมีเชื้อหรือไม่นะครับไข่ใบไหนที่ส่องแล้วมีเชื้อนะครับถึงจะฟักออกเป็นตัวไข่ใบไหนที่ไม่มีเชื้อก็ไม่ไม่ฟักนะครับไม่ฟักเป็นตัวนะครับส่วนวิธีการส่องเชื้อไข่จะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาพาอัปเดตวิธีการส่องไข่นะครับอันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัววัดความชื้นอันนี้เซ็นเซอร์ตัว ตัวตัดตัววัดอุณหภูมินะครับเป็นตัวตัดตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าเซ็นเซอร์นะวางไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็ ปิดครับปิดฝา แค่นี้แหละครับตู้ฟักไข่งาน ดี ไอ วาย สไตล์จอนนี่สายลุยเราทำเองครับ ให้ผลมาแล้วหลายรุ่นครับ นี่ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามเพราะว่าเราเปิดฝานะครับ สามสิบหกจุดหก องศานะครับไฟข้างในอันนี้เป็นรูให้อากาศนะครับ ให้อากาศเข้าพัดลมก็จะดูดอากาศผ่านช่องนี้เข้าไปนะครับโดยที่ข้างกล่องของผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเจาะรูไว้นะครับนี่ เจาะรูไว้นะครับ นี่นะครับ เจาะรูไว้ บน กับล่างสลับกันเฉียงกันอย่างนี้นะครับข้างหลังข้างหลังอีกอีกฝั่งหนึ่งของตู้ก็จะบนกับล่างสลับกันนะครับแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการระบายอากาศแล้วก็ดูดอากาศเข้าตอนนี้ไฟตัดแล้วนะครับ อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด จุดสี่ ไฟตัดไฟดับแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ อุณหภูมิก็จะสูงมากนะครับ เราก็ต้องมาดูแลเรื่องความชื้นอุณหภูมิให้ดี นะครับ อันนี้เป็นการอัปเดตครับ ตู้ฟักไข่งาน ดี ไอ วาย สไตล์จอนนี่สายลุยฉบับมือถือครับนี่พกพาสะดวกเอาไปไหนก็ได้นะครับ วันนี้มาอัปเดตการกลับไข่การพลิกไข่ให้ชมนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปการกลับไข่ในวันนี้จบไว้แค่นี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ